ด้วยบรรยากาศที่โอบล้อมด้วยขุนเขาและสายหมอกแห่งเมืองเชียงใหม่ เรายินดีต้อนรับท่านไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาของการพักผ่อน หรือโอกาสในการเดินทางเพื่อธุรกิจ Romena Grand Hotel โรงแรมมุสลิมที่พรั่งพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกและอาหารฮาลาล ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ห่างมัสยิดเพียง 5 นาที หรือ 10 นาทีจากสนามบินและไนท์บาซาร์ห่างถนนวัวลายเพียง 50 เมตร และไม่ไกลจากถนนคนเดินท่าแพ สำรองที่พักได้ที่ 083 876 3398 053 44 9095 โรงแรม Romena Grand บริการด้วยความจริงใจในบรรยากาศของชาวเหนือที่จะสร้างความประทับใจไม่รู้ลืม อีกหนึ่งบริการของความประทับใจ โรงแรมธราทิพย์กรุงเทพมหานคร โรงแรมมุสลิมเปิดใหม่ มาตรฐานการบริการที่เป็นกันเอง ห้องพักเงียบสงบ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ใกล้แอร์พอร์ตลิงก์ ห้างสรรพสินค้า ตลาดสด โรงพยาบาล ไม่ไกลจากตลาดนัดหน้าราม ที่สำคัญติดมัสยิดเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย สะดวกในการเดินไปประกอบอามัลอิบาดะห์สำรองห้องพักได้ที่คุณราชัน บุญธราทิพย์ โทรศัพท์ 083 876 3398 02 369 3558 โรงแรมธราทิพย์ อีกหนึ่งความประทับใจของบริการเพื่อชีวิตฮาลาล